สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า มาเว้าม่วนหัวม่วนเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้เบิ่งอีตาแล้ว เปิดไฟให้ฮุ่งอามตามเนาะค่ะ สวยงาม แจ้งสว่างไสว <laughs> สว่างแดนดินว่าติว่า อันนี้ก็คือบริเวณด้านหลังบ้านเนาะค่ะ ประตูหน้าต่างบ้านส้มโอนี่ก็คือว่าหลายค่ะ หลายมากเลยอะ อันนี้แต่เฉพาะด้านหลังบ้านเนาะค่ะ ด้านหน้าบ้านก็แบบเดียวกันนี่ละ สไตล์เดียวกันเลยเนาะ มีพี่มาดามคนหนึ่งเนาะค่ะ อยู่แถวบ้านเนาะ เพื่อนบ้านกันนี่ละ ข้างอ้อม อ้อมๆ กันนี่ละ อ้อมๆ บ้านกันนี่ละค่ะ เพิ่นก็อยากมารู้ว่าวิธีเว้าให้ฝรั่งเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้ ใช้หนี้ใช้สินให้ได้เงินนำฝรั่งนะ เว้าจั่งใดจั่งค่อยได้ โตเว้าว่าจั่งใด ว่าซั่นว่า ลาวถามเนาะ <coughs> ยายอยู่กับลาวมาหลายปีแล้วเด้ ตั้งแต่เงินอันนั้น ขอเงินสิส่งให้ลูกกินอยู่บ้าน มันก็ยังบ่ให้แหม เฮ็ดจั่งใดเขาสิได้บ้านหลังใหญ่จั่งซี้วะ โตเว้าว่าจั่งใด บอกยายดู สอนยายแหน่ ว่าซั่น <laughs> อุ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ <coughs> มันก็ต้องเข้าใจเขานำแหละเนาะค่ะ ว่าฝรั่งเขาอยู่ไทย หรือว่าฝรั่งเขาอยู่ต่างประเทศ หรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ หรือว่านั่น อยู่กันแบบจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ มันก็หลายปัจจัยเนาะ สั่วสิได้มาปานนี้ก็บ่แม่นว่าเขาได้มาง่ายๆ เด้ <coughs> เนาะค่ะ เขาก็ สามีเขาก็มีเงินแหน่ เขาจั่งค่อยเฮ็ดได้ แม่นบ่ค่ะ เฮาก็เบิ่ง เฮาก็อย่าไปข่มเหงเขาคักหลาย เขาบ่มีก็บ่ต้องให้เขาเฮ็ดให้ดอกนะคะ ว่าแต่เขาฮัก ว่าแต่เขาให้กินให้อยาก ลาวว่าจั่งซี้แหม แต่ขนาดกิน แต่ขนาดอันนั้น อยากเอาเงินนั่นส่งให้ลูกกินก็ยังบ่ได้อยู่ ว่าซั่นว่า มันเลี้ยงพี่ตั้งแต่ยามกินนำกันนี่แหม ว่าซั่น <laughs> ป๊าด ยายเห็นบ้านโต ยายก็อยากได้คือกัน เฮ็ดจั่งใด ยายก็มีคือกันล่ะผัวฝรั่งอะ ซั่นว่า เขาสิให้ได้จั่งใดเนาะ ตั้งแต่นั้นกินเขาก็ยังย้านบ่พอกินเขาอยู่แหม แต่ละเดือนแหมค่ะ อันนั้น ห่าลางคนฝรั่งเขาบ่มีเงินนี่ เขาประหยัดกินประหยัดใช้อีหลีเด้อ <laughs> อย่าสะว่านั่น อยากได้อันนั้นอยากได้นี่นำฝรั่งเขาสิเฮ็ดให้เนาะค่ะ มันยากเด้แท้เด้ ขนาดว่าเป็นหนี้ ธ.ก.ส. จั่งซี้ ขอเงินมันมาใช้หนี้ ธ.ก.ส. มันก็ยังบ่ให้เนาะ ลาวว่านะ สิไปคิดหยังฮอดว่าจะได้บ้านหลังละหลายล้านคือโต ว่าซั่นลาวว่า ก็อยากได้อยู่ แต่ว่ามันหั้งบ่ได้ ว่าซั่นลาวว่านะ จักสิเว้าว่าจั่งใด ว่าซั่นว่า แต่เงินสิกินสืบมื้อไปก็ยังยากอยู่ กินของดีๆ ก็ยังกินบ่ได้ ว่าซั่นว่า ลาวว่านะ โอ้ยเนาะ ซั่นดอก เจ้าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เจ้าตัดสินใจเอาเขามาตั้งแต่ทีแรกแล้วแม่นบ่ค่ะ มันก็ต้องทำใจแล้วเนาะ คันถ้า อยู่นำกันได้ 2 อาทิตย์ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบเนี้ย เจ้าก็สามารถตัดสินใจเปลี่ยนหนทางใหม่ได้เนาะ อันนี้ถ้าอยู่นำกันมาโดนแล้วจั่งซี้ คันสิถิ่มเขาไปมันก็บ่ดีเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเจ้าได้ตัดสินใจอยู่นำเขามาโดนแล้วจั่งซี้เนาะ <coughs> เรื่องบ้านเรื่องหยังน่ะ ก็บ่ต้องคิดอยากได้ดอก ว่าแต่อยู่นำกันแล้วเขาฮักเฮาแท้ ถึงเขาสิบ่มีเงินสิมานั่น ฟูมฟักเฮาแบบเลี้ยงเฮาดู เลี้ยงดี เลี้ยงหยังซี้เนาะค่ะ เฮาก็ปล่อย อย่าไปกดดันเขาหลาย ห่าลางคนน่ะ ฝรั่งเขาเกษียณ เขาก็มีแค่เงินกินสืบเดือนไปเนาะค่ะ เขากินแต่ละเดือนนี่เขาวางแผนเป็นอย่างดีเด้ ว่าเขาสิกินเดือนนี้เดือนละเท่านั้นเท่านี้ แม่นบ่ เขาสิเอาเงินไสมาเฮ็ดบ้านให้เจ้าได้ แม่นบ่ล่ะค่ะ คันเจ้าอยากได้แต่ทีแรก เจ้าต้องตัดสินใจตั้งแต่ทีแรกๆ เลย คันถ้าเอากับเขาตั้งแต่ทีแรกๆ แต่ 2 อาทิตย์ที่แรก เบิ่งการเงินเขาว่ามันนั่น เจ้าอยากมีอนาคตหรือเจ้าบ่อยากมีอนาคต เจ้าก็ต้องเลือกเอาแต่ตอน 2 อาทิตย์ที่แล้วพุ้นแม่นบ่ คันถ้าอยู่นำกันมาโดนแล้วจั่งซี้ เจ้าสิมาถิ่มเขาบ่ได้เด้ น่าเกลียดโลดเด้ แม่นบ่ <coughs> อยู่นำกันมาโดนแล้วเด้ เขาบ่ให้ก็คือบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ เงินนั่นฝรั่งเขาก็บ่แม่นว่าฝรั่งเขาสิมีเงินกันซุคนเนาะ บางคนเขาก็มีงานการที่ดีเฮ็ด เขาถึงมีเงินเดือนหลาย แล้วเขาก็จึงสามารถเฮ็ดบ้านหลังละหลายล้านได้ แม่นบ่ บัดนี้ฝรั่งห่าลางคนเขาก็เฮ็ดงานธรรมดา แม่นบ่ เฮ็ดงานรับจ้างธรรมดา แม่นบ่ เงินเดือนบ่สูงซี้ก็บ่มีโอกาสที่สิมาเฮ็ดบ้าน ซื้อบ้าน ซื้อใช้หนี้ใช้สินให้เฮาได้ เฮาก็ต้องคิดไปพร้อมแม่นบ่ค่ะ บ่แม่นว่าเห็นเขาได้แล้วคิดอยากได้แล้วไปกดดันผัว <laughs> เจ้าเห็นบ่ล่ะน่ะ บ้านเขาน่ะ เขาก็เป็นผัวฝรั่งคือกัน เจ้าก็เป็นผัวฝรั่งคือกันกับข้อย เจ้าคือบ่เฮ็ดให้ข้อยได้คือเขาแหน่ มันก็เว้าให้กันบ่ได้เด้ค่ะ ฝรั่งเขาก็บ่คือกันทุกคนเนาะ ห่าลางคนเขาก็เงินบ่หลายแม่นบ่ค่ะ เขาก็มีแค่ไว้ซื้อกินพอเกษียณชีวิตไปแต่ละเดือนในประเทศไทยแม่นบ่ <coughs> เนาะค่ะ จั่งอ้ายแฟรงค์ลาวก็ผัวส้มโอนี่ลาวก็อายุบ่ทันได้หลายเด้ค่ะ ลาวก็โชคดีแต่ว่าลาวมีเงินเดือนหลาย ลาวก็มีงานประจำเฮ็ดแบบงานดีจั่งซี้เนาะค่ะ งานดี รายได้ดีอิหยังจั่งซี้เนาะ แต่ละคนก็บ่แม่นว่าผู้เฒ่าสิมีเงินหลายเด้ บางคนคนหนุ่มก็มีเงินหลายคือกันจั่งซี้นะค่ะ มันก็แล้วแต่อาชีพการงานของแต่ละคนแม่นบ่ค่ะ สิให้ไปบังคับให้เขามา สิขึ้นชื่อว่าฝรั่งเฮ็ดให้ฉันได้เบิดทุกอย่าง มันบ่แม่นเด้อค่ะ คือกันล่ะกับคนไทย คนไทยก็มีเงิน บางคนเขาก็มีอาชีพการงานดี เขาก็สิมีเงินเดือนหลายจั่งซี้แม่นบ่ ถ้าสมมุติว่าคนไทยหน้าที่การงานบ่ดี เงินก็น้อย อันเดียวกันค่ะ แต่ว่ามันคนละประเทศซื่อๆ เนาะ <coughs> นั่นล่ะค่ะ ชีวิตแบบเดียวกัน ใช้แบบเดียวกันเลยเนาะ คันเขาฮักเขาหยังเฮาก็โอเคแล้ว คันเจ้าตัดสินใจอยู่นำเขาแต่ทีแรกแล้วเด้ แม่นบ่ล่ะ <coughs> แม่นบ่ค่ะ แม่นอยู่เด้เนาะ ส้มโอว่า อย่าไปกดดันเขาเถาะ ฝรั่งเขาก็บ่มีเงิน ห่าลางคนก็ได้ มันก็มีส่วนมาก ส่วนน้อยอะ ที่ฝรั่งเขามีเงินแล้วเขามาเฮ็ดบ้านให้เมียไทย อยู่ประเทศไทยได้หลังใหญ่ หลังละหลายล้านจั่งซี้ค่ะ มันก็มี แต่ว่ามันก็บ่มีเบิดแทบทุกคนจั่งซี้นะค่ะ เจ้าสิไปขอเขาก็ขอบ่ได้แล้ว ขอก็ขอได้ส่ำขอแล้วเขาบ่มีให้แม่นบ่ สิไปบีบคอเขาเอาติ <laughs> ส้มโอเป็นบ่สบายเด้อค่ะ เสียงมันเลยแปลกๆ สิไปบีบคอคู่เอาติ สร้างบ้านให้กูเดี๋ยวนี้ สิติ <laughs> มึงบ่สร้างบ่ได้เด้ บ่สร้างกูหนีเด้ บ่ได้เด้ อยู่นำเขาแล้วเนาะค่ะ <coughs> เบิ่งคุณนายเกสร อันนั้นไปปลูกข้าวไว้แต่เกี่ยวข้าวของเจ้าของเองนั่นน่ะค่ะ ลาวอยากเกี่ยว ผู้สามีเพิ่นก็ปลูกให้เมียเกี่ยวเนาะ ชีวิตเรียบง่ายเนาะ <laughs> บ่ต้องไปรับจ้างผู้ใด ปลูกของเจ้าของ เกี่ยวของเจ้าของนี่แหละ ว่าซั่นละว่า เกี่ยวเล่นๆ เด้อค่ะ ปลูกไว้แต่เกี่ยวเล่นๆ น่ะนะค่ะ น่ะ ยามลาวเบื่อลาวหยังซี้ <coughs> ชีวิตคนเฮาก็จั่งส่ำนี้อะเนาะค่ะ แม่นบ่ ชีวิตบั้นปลาย หาความสุขใส่ตัวของให้มัน <coughs> ได้เนาะค่ะ เมียฝรั่งอันนั้นที่อยู่ข้างบ้านส้มโอ ลาวก็มาถาม มาปรึกษา ให้ความปรึกษาพี่แหน่ พี่เว้าจั่งใดจั่งค่อยสิได้ให้เขามาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังให้ เฮ็ดจั่งใดเขาจั่งค่อยสิมาใช้หนี้ใช้สินให้ เพิ่นว่า <laughs> มันบ่ได้ เจ้าก็ต้องเบิ่งผัวเจ้าตั้งแต่ทีแรกๆ ตอนที่คบกันเอากันใหม่ๆ แม่นบ่ คันถ้าภายใน 2 อาทิตย์ เรื่องการเงินเจ้าน่ะมันบ่เพอร์เฟกต์ มันบ่ลื่น มันบ่ไหล มันบ่ได้กินอิ่มกินเต็ม มันบ่ได้มีความสุข ก็คือเลิกตั้งแต่ตอนนั้นไปเลย คันถ้าเจ้าอยากหวังอยากมีอนาคตเด้ ถ้าบอกว่าหวังแบบว่านั่น อยู่นำกันเพื่อความฮัก บ่ได้หวังอนาคตว่าสิมีกินมีอยากสุขสบายไปข้างหน้า หรือว่าบ่อยากมีอนาคตมีบ้านหลังใหญ่จั่งซี้ เจ้าก็อยู่นำเพิ่นไปจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่า <coughs> ถ้าว่าอยู่นำกันมา 5-6 ปีแล้ว มาเครียดบอกให้ผัวมาเฮ็ดบ้านให้ เขาบ่เฮ็ดให้ เครียดสิเลิก มันก็เป็นไปบ่ได้เด้ เพราะว่าเจ้าตัดสินใจอยู่นำเขาแล้วแม่นบ่ คันสิไปก็ต้องไปตั้งแต่ 2 อาทิตย์แรกพุ้น <laughs> เนาะ คือว่านั่นล่ะค่ะ เพราะว่าฝรั่งแต่ละคนน่ะ เพิ่นก็บ่ได้มีอาชีพการงานดีกันทุกคนเนาะค่ะ <coughs> บุ้ย พุ้นน่ะ ทั้งเต้นทั้งเกี่ยวพุ้นน่ะ แม่เฒ่าฝรั่ง ลาวมีความสุขเด้พุ้นน่ะ <laughs> อยู่นำกันกับผัวสองคน ได้อยู่บ้านหลังละหลายล้าน เฝ้าไว้ให้ลูกอะตั๊วลาวเนาะ พอมีหน้ามีตา แต่ก่อนก็ทุกข์ แต่ก่อนก็ยากคือกันล่ะค่ะหนู แต่ว่าบุญบารมีค้ำ จั่งค่อยได้มาพ้อฝรั่งที่ดีที่เขาแบบให้ได้ซุอย่าง เว้าเรื่องอันประวัติให้ลาวฟังว่าชีวิตฉันตั้งเป็นเด็กน้อยฉันลำบาก ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ลาวก็เว้าสู่ฟัง ลาวก็ว่า ฉันบ่เคยมีบ้านหลังใหญ่ ฉันอยากมี ก็เว้าสู่ลาวฟังนี่แหละ ลาวก็ว่า จั่งซั้นเฮาก็เริ่มเฮ็ดเฮือนเลยปีหน้า ซั้นว่าไปหาช่างรับเหมา ซั้น ส้มโอก็จัดแจงหาช่างรับเหมาเองเด้น่ะค่ะ เดินเรื่องเองเลย อยากได้เด้ ตอนแรกก็ว่าสิบ่แม่นหลังใหญ่ปานนี้แม่นบ่ ตอนนั้นแรกๆ นะ พอแต่เฮ็ดออกมาแล้ว โอ้ย มันใหญ่เกินตัวเจ้าของโพด ซั้นดอกว่า สองตายายเพิ่นนั่งกินข้าวเนาะค่ะ อยู่สวน ว่าหดน้ำผักทวนๆ อยู่ อีตาข่อย อีพ่อข่อย <laughs> ลาวเอาหม้อเด้น่ะค่ะ ตักบิดน้ำหดผัก <coughs> เนาะค่ะ ก็บ้านส้มโอมันก็ค่อนข้างจะหลังใหญ่ มันก็ต้องใช้เวลาแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าใช้เงินเจ้าของเองทั้งหมดเลย บ่ได้ไปเอาธนาคารหยังมาเฮ็ดเลยเด้อค่ะ มันพร้อมยามใดก็คือเฮ็ดไปจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าพวกส้มโอก็บ่ได้สิไปอยู่บ้านง่ายเร็วๆ จั่งซี้นะค่ะ อีกประมาณสัก 5-6 ปี จั่งค่อยสิได้กลับไปเกษียณชีวิตอยู่ประเทศไทย ต้องรอให้ลูกสาวใหญ่ มีงานมีการเฮ็ด รับผิดชอบตัวเองได้ก่อนจั่งซี้นะค่ะ จั่งค่อยสิได้กลับ แต่ว่ากลับทุกปีค่ะ กลับทุกปี กลับไปเบิ่งบ้านทุกปี ฝากกดติดตามเด้อ